เขานั่งสมาธินะเรียกเขาอยู่เงียบเงียบโอ๊ยเงียบเงียบเมื่อยนำเมื่อยนำคนโอ้ยเอามาเงินหมดพอดีเลยเดี๋ยวหาเงินมาซอยซ้ายคนก่อน
วัตถุปัฏฐามามา
ปวดขาปวดแขน
ชนะ
อืม
ขออนุโมทนาบุญกับเด็กหญิงพิญญาพัฒน์จอกทองนะครับร่วมบุญซื้อทรายถวายวัดป่าเมธาประสิทธิ์เพื่องานก่อเจดีย์ทรายของวัดในวันที่ สิบห้า นี้จำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับ
เอามันไม่มีตูดประกวดไปนี่
มา
ตูดมันหายไปไหนเนี่ยมันไปไหนไม่รู้
ขออนุโมทนาบุญกับคุณเดือนเพ็ญพรหมเสาและครอบครัวท่านร่วมบุญซื้อทรายเพื่อก่อเจดีย์ทรายในวันที่ สิบห้า นี้นะครับ ที่วัดป่าเมธาประสิทธิ์จำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับขออนุโมทนาบุญกับคุณประสงค์สมรัตนานนท์และครอบครัวนะครับ ท่านร่วมบุญซื้อทรายเพื่อก่อเจดีย์ทรายในวันที่ สิบห้า นี้จำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ขออนุโมทนาบุญนะครับ ขออนุโมทนาบุญ กับคุณสุภาพพรหมอักษรและครอบครัวท่านร่วมบุญ ซื้อทราย ถวายทรายให้กับวัดป่าโยธาประสิทธิ์ จำนวนหนึ่งร้อยบาทเพื่อ ก่อเจดีย์ทราย การก่อเจดีย์ทรายก็เป็นประเพณี งานทำบุญเดือนห้า ของ ชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นประเพณีที่ประพฤติปฏิบัติกันมาสืบทอดกันมาก็ยาวนาน เราได้ ทำบุญกับการก่อเจดีย์ทราย อานิสงส์นี้ ก็มีผล มากมาย แม้แต่ทรายที่เหลือจากการก่อเจดีย์ทรายแล้วก็ ทางวัดนำไปก่อสร้างเสนาสนะสร้าง อะไรอะไรถาวรวัตถุภายในวัดหลายสิ่งหลายอย่างก็ ทางวัดก็ได้อานิสงส์ ตรงนี้กับการที่เราร่วมถวายทราย ให้กับวัด ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่เจียน อินสำราญ ท่านร่วม